1 ชั่วโมงครึ่งคนละครึ่ง plus 490,000 สิทธิ์หมดเกลี้ยงค่ะ ก็คือว่าตอนเช้ามาเนี่ยนะคะ แอนก็มาอัปเดตดูว่าตัวเลขของการกลับมาแบบคืนสิทธิ์ให้กับคนที่ยังไม่ลงทะเบียน คือเขาตรวจสอบก่อนใช่ไหมคะ เขาจะตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆของคนที่ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้ บวกกับดูงบประมาณค่ะว่ามันคงเหลือเท่าไหร่ เพราะว่าก็จะมีคนได้ 2,000 กับ 2,400 ใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเงินมันยังเหลือ เขาก็จะคำนวณออกมาเพื่อที่จะเอาคืนสิทธิ์ให้กับประชาชนที่ยังลงทะเบียนไม่เสร็จนะ ยังไม่สำเร็จเนี่ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเช้าทุกเช้า 6 โมงเช้าของทุกวันจะเปิดให้ลงทะเบียนไปเรื่อยๆตามสิทธิ์ที่คืนมาจนถึง 26 ตุลาคม คือวันสุดท้ายของโครงการที่จะให้ลงโครงการคนละครึ่งนะคะ แปลว่าเราเนี่ยตื่นมาเลยค่ะ 6 โมงเช้าเข้าไปที่แอปเป๋าตังแล้วก็เข้าไปที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเลย หรือถ้าใครคิดว่าอยากจะรู้ว่ามันมีกี่สิทธิ์ก็เข้าไปดูไว้ก่อนก็ได้ จริงๆเขาก็อัปเดตสักตี 4 ตี 5เนี่ยเขาก็เริ่มมีตัวเลขโชว์ขึ้นมาแล้วนะว่าวันนี้จะมีสิทธิ์ที่ให้ลงทะเบียนได้ทั้งหมดกี่สิทธิ์นะคะ นี่คือความหวังในแต่ละวันที่ทำได้ แปลว่าวันนี้ถ้าหากใครยังติดขัดปัญหาก็ไปที่ธนาคารเพื่อแก้ไขได้ พรุ่งนี้เช้า 6 โมงจนถึงวันที่ 26 6 โมงเช้าเนี่ยมาเปิดดูนะคะ เผื่อว่าจะได้ลงทะเบียนกัน แล้วก็ถ้าพูดถึงเนี่ย 1 ชั่วโมงครึ่งจริงๆนะ เพราะว่าแอนเข้ารายการไปอ่ะก็พยายามเปิดดูตลอดแบบเรียลไทม์นะ 6 โมง 490,000 ขยับมาแบบ 6 โมง 4 นาทีก็ลงมาถึง 300,000 กว่า คือลงไปแบบเร็วมากอะค่ะ มาอัปเดตกันอีกทีเนี่ยตอน 7 โมง 7 โมงตรงประมาณเนี้ย ก็ลงไปแบบเหลือประมาณ 70,000 50,000 ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน 7 โมงเกือบครึ่งหมดค่ะ เต็มหมดทุกสิทธิ์ สุดยอดจริงๆ นี่เห็นภาพประชาชนอยากจะได้เงินส่วนนี้เพื่อจะเอามาแบ่งเบาภาระนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ใครที่ยังลงทะเบียนไม่สำเร็จ ใครที่ยังติดปัญหาเรื่องของการไปยืนยันตัวตนหรืออะไรต่างๆที่ธนาคาร สู้ๆเขานะคะ แต่เดี๋ยวมันจะมีค่ะ มีเฟสต่อๆไป เฟส 2 มีมามกราคมแน่ๆนะคะ อันนี้ได้รับการยืนยันแล้วเมื่อเช้านี้สัมภาษณ์ท่านโฆษกนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อ๋อ แล้วก็วันที่ 11 ย้ำอีกครั้งละกันวันที่ 11 พฤศจิกายน ถ้าหากว่าเจอว่ามีคนที่ได้สิทธิ์ไปแต่ไม่ยอมใช้เงิน จนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 5 ทุ่ม เดี๋ยววันถัดไปเขาจะคืนส่วนนี้ให้ แล้วก็มาลงทะเบียนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ